ฮัลโหลฮัลโหล test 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 มื้อนี้จะมาบอกข่าวเล่าแจ้ง ปฏิทินเลือกตั้งสสปี 2566
เริ่มจากมื้อลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขต และนอกราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึง 9 เมษายน
วันที่ 3 พฤษภาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อ ถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ 7 ถึง 13 และก็15 ถึง 21 พฤษภาคม วันแจ้งเหตุที่บ่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ 7 พฤษภาคม วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขตเลือกตั้ง และเป็นวันลงคะแนนณที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ หรือคนทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ
และวันที่ทุกคนชาวไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสก็คือวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม
หากมีข้อสงสัยโทรสายด่วน 1444 หรือสำนักงานกกต.ใกล้บ้าน
เลือกคนที่แม่น เลือกพรรคที่มัก
#ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับวันนี้เป็นรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลนะครับประจำวันที่ 20 เมษายน 2566 พี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้ว่า ชลธียังตนได้มอบหมายให้กับผมนายสมเจต ตึงมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนชาวอุบลนะครับ สำหรับวันนี้ผมอยากจะมา พูดให้พี่น้องชาวอุบลได้ฟังถึงเรื่องสถานการณ์ โควิด -19 นะครับหลังเทศกาลสงกรานต์ เนื่องจากสถานการณ์หลังสงกรานต์ก็มีผู้ที่สอบถามมาเยอะว่ามีการระบาดรอบใหม่ แล้วหรือไม่นะครับมี สายพันธุ์โควิด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วใช่ไหมนะครับวันนี้จะได้มาพูดให้พี่น้องประชาชน ได้รับความเข้าใจนะครับ เรื่องสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด -19 ของจังหวัดอุบลนะครับขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า สถานการณ์ผู้ป่วยรายใหม่ในสัปดาห์ที่ 15 คือวันที่ 11-16 เมษายน 2566 พบผู้ป่วยโควิดรายใหม่ 16 ราย เป็นผู้ป่วยที่รักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาล 1 ราย ไม่มีผู้ป่วยอาการรุนแรงที่ใส่เครื่องช่วยหายใจ ไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิต และยังไม่พบผู้ป่วยสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเราเรียกว่า XBB 1.16 ในพื้นที่จังหวัดอุบล โดยในช่วงเดือนเมษายน 2566 จำนวนผู้ป่วยโควิดลดลงมาก และก็ขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แต่หน่วยงานสาธารณสุขของเราได้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องอีก 2 สัปดาห์นะครับ ส่วนเชื้อสายพันธุ์ XBB 1.16 ซึ่งเป็นเชื้อโอไมครอนสายพันธุ์ใหม่ ที่กำลังระบาดในต่างประเทศ เริ่มมีรายงานในประเทศไทยแล้ว 6 ราย แต่ยังไม่พบว่ามีความสามารถในการหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นที่เคยระบาด อาการมักมีไข้สูง เจ็บคอ และตาแดง คือเยื่อบุตาอักเสบนะครับ ยังไม่พบผู้ที่มีอาการรุนแรง ข้อแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปครับหนึ่งก็คือประชาชนทั่วไปและกลุ่ม 608 ที่ฉีดวัคซีนครั้งสุดท้ายเกิน 4 เดือนแล้วเนี่ย สามารถขอฉีดวัคซีนได้ทันทีที่สถานพยาบาล โรงพยาบาลทุกแห่ง หรือจุดฉีดวัคซีนของแต่ละอำเภอ โดยสามารถฉีดพร้อมกันกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ 2 หลังกลับจากสงกรานต์ขอให้เฝ้าระวังอาการของตนเอง 7 วัน ระหว่างนี้หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ หรือผู้มีโรคประจำตัวเรื้อรัง หากมีอาการป่วยไข้เจ็บคอให้ตรวจ ATK ทันที หากผลเป็นบวกให้แจ้งสถานพยาบาลเพื่อรักษาพร้อมสวมหน้ากากอนามัยอย่างน้อย 5 วัน 3. สวมหน้ากากอนามัยในสถานที่สาธารณะ โดยเฉพาะเมื่อเข้าไปร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุหรือกลุ่ม 608 นะครับ สถานที่ที่ผู้สูงอายุอยู่รวมกันหรือในโรงพยาบาล ก็ขอเรียนนะครับว่าที่มีพี่น้องประชาชนถามว่ามีการระบาดรอบใหม่แล้วหรือไม่ แล้วสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเราเรียกว่า XBB 1.16 เนี่ยน่ากลัวขึ้นไหมนะครับ เราจะต้องฉีดวัคซีนอีกแล้วหรือนะครับ ใช้วัคซีนแบบไหนดีควรฉีดเมื่อไหร่นะครับจะขอตอบรวมๆเลยนะครับว่าโรคโควิด -19 เนี่ยจะอยู่กับมนุษยชาติตลอดไปนะครับ แล้วก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง และทุกครั้งที่กลายพันธุ์ก็จะเกิดสายพันธุ์ที่หลบหลีกภูมิคุ้มกัน ที่เกิดจากวัคซีนหรือเกิดจากการติดเชื้อที่ผ่านมา เพราะสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์และหลบภูมิคุ้มกันได้เก่งนั้นจะอยู่รอด และในที่สุดก็จะทดแทนสายพันธุ์เดิมนะครับ ที่จริงการระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนนะก็มีมานาน ปัจจุบันก็มีตัวที่ผมบอกนะครับ สายพันธุ์ XBB 1.16 ขึ้นมาแทน นะครับการฉีดวัคซีนซ้ำ จะเพิ่มภูมิคุ้มกัน ข้ามไปยังสายพันธุ์กลายพันธุ์ได้ดี แม้วัคซีนจะป้องกันได้ไม่สมบูรณ์แต่ลดความรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร วัคซีนได้ผลดีไม่ว่าจะเป็นวัคซีนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ เนื่องจากโควิด -19 กลายเป็นโรคประจำฤดูเหมือนเช่นไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งประชาชนเกือบทั้งหมดจะมีภูมิคุ้มกันแล้ว จากการฉีดวัคซีนที่ผ่านมาหรือการติดเชื้อ จึงมีแนวทางที่จะปรับการฉีดวัคซีนให้เป็นการฉีด แบบกระตุ้นประจำปีนะครับปีละ1ครั้งเหมือนไข้หวัดใหญ่ โดยควรฉีดก่อนเข้าฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่จะเกิดการระบาดของไวรัสทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิด -19 ซึ่งมีจังหวะเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่สมควรฉีดวัคซีนประจำปีเป็นอย่างมาก เมื่อมีโอกาสนะครับขอความแนะนำว่าท่านควรจะฉีดวัคซีนทันทีฉีดก่อนป้องกันก่อน ควรห่างจากเข็มสุดท้ายหรือการติดเชื้อครั้งสุดท้ายอย่างน้อย3เดือน ใช้วัคซีนอะไรก็ได้นะครับถ้าได้รุ่นใหม่ก็จะเป็นการดี มิฉะนั้นจะพลาดนะครับถ้าเป็นโรคเสียก่อน แม้ว่าโรคจะไม่รุนแรงในผู้ที่ฉีดวัคซีนมาแล้วหลายเข็มแต่ก็ไม่อยากให้เป็นกันนะครับเพราะว่าต้องหยุดงานและมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็นำไปติดบุคคลใกล้ชิดได้ โรคโควิด -19 และก็โรคไข้หวัดใหญ่นะครับที่กำลังระบาดอยู่นะครับมีอาการไม่แตกต่างกันหากเป็นทั้งสองโรคพร้อมกันอาการจะหนักกว่าโรคเดียวจึงแนะนำว่าควรฉีดวัคซีนทั้งโควิด -19 และไข้หวัดใหญ่ไปพร้อมกันในทีเดียวเลยนะครับ การรักษาก็ยังเหมือนเดิมนะครับภูมิคุ้มกัน เป็นไปตามอาการนะครับขอสรุปนะครับว่า โควิด -19 เนี่ย สายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ XBB 1.16 เนี่ย ขณะนี้ยังไม่พบนะครับยังไม่ตรวจพบที่จังหวัดอุบล แล้วก็อาการก็ไม่ได้รุนแรงไปกว่าสายพันธุ์เดิมนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดห่างการฉีดวัคซีนมาแล้ว 3-4 เดือนก็ควรจะไปขอฉีดวัคซีน อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับวัคซีน การระบาดของโควิด -19 นะครับในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีโรคระบาดที่สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลของเราก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 15 เมษายน 2566 พบผู้ป่วยแล้ว 161 รายนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิต ในปีนี้นะครับมีผู้ป่วยที่สูงเกินค่ามัธยฐาน 5 ปีย้อนหลัง ขึ้นถึง 2 เท่า นะครับซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศและพยากรณ์จะมีแนวโน้มจะระบาดในช่วงต้นเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาคมนะครับ จึงขอความร่วมมือนะครับ ทุกท่านนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ1นะครับเร่งรัดการจำกัด ลูกน้ำยุงลายซึ่งเป็นพาหนะของโรค โดยการกำจัดลูกน้ำยุงลายทุก7วัน ใช้มาตรการ3เก็บ3โรคนะครับได้แก่1เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งไม่ให้มียุงลายเกาะพัก2เก็บขยะ นะครับคือเก็บขยะเศษภาชนะรอบๆบ้านที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย3เก็บน้ำ ปิดภาชนะเก็บน้ำให้มิชิด ไม่ให้ยุงลายวางไข่ ภาชนะที่ปิดฝาไม่ได้ให้ปล่อยน้ำทิ้งหรือเปลี่ยนน้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทั้งนี้จะช่วยป้องกัน3โรคนะครับได้แก่โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรค ไข้ปวดข้อยุงลายหรือโรค ชิกุนกุนยา ครับ โรคไข้เลือดออกสามารถเกิดได้กับทุกกลุ่มอายุ หากมีไข้สูง ซึม ให้รีบพบแพทย์ที่โรงพยาบาล หรือรพสต.ใกล้บ้านเพื่อตรวจวินิจฉัยนะครับไม่ควรทิ้งไว้เกิน2วันนะครับหากมาตรวจ รักษาช้าอาจทำให้มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงขึ้น ยาลดไข้ที่แนะนำให้รับประทานคือยาพาราเซตามอลนะครับให้รับประทานทุก 4-6 ชั่วโมงพร้อมเช็ดตัวลดไข้ งดรับประทานยาลดไข้ชนิดอื่นๆเพื่อป้องกันอาการข้างเคียงครับ อยากจะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนถึงเรื่อง การบริจาคโลหิตนิดนึงนะครับ การบริจาคโลหิต ที่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการที่ทางแพทย์เนี่ยได้เจาะเอาโลหิต ออกมาในปริมาณ 450 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริจาค เนื่องจากร่างกาย มีการสร้างเม็ดโลหิต ส่วนประกอบของโลหิตมาทดแทนส่วนที่เสียไป ในปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถคิดค้น สิ่งใดมาแทน โลหิตได้นะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องรับบริจาคโลหิตเพื่อไปช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะต้องบริจาคโลหิตนะครับหนึ่งก็คือต้องมีน้ำหนัก50 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ อายุต้องระหว่าง 17-70 ปี มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นไข้ ไอหวัดเจ็บคอนะครับไม่เป็นโรคหัวใจโรคตับโรคปอดโรคเลือดหรือมะเร็ง ไม่เป็นโรคหรือพาหนะของไวรัสตับอักเสบนะครับ โดยเฉพาะไม่เป็นไข้มาลาเรียมาแล้วอย่างน้อย3ปีนะครับไม่มีประวัติการผ่าตัดใหญ่ นะครับสตรีที่อยู่ระหว่างการมีประจำเดือนตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรเนี่ยไม่ควรจะบริจาคนะครับ ต้องไม่สักนะครับหรือลบรอยสักเจาะหูต่างๆนะครับไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางด้านสารเสพติดนะครับ เรามีการรับบริจาคโลหิต นะครับอยู่เป็นประจำนะครับ ในช่วงเดือนเมษาเนี่ย วันที่24เมษายนนะครับ หน่วยรับบริจาคโลหิตจะไปที่เขมราฐนะครับ25ที่ตาลสุม26ที่อำเภอโบไซ27ที่อำเภอสำโรงครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับให้ ร่วมบริจาคโลหิตนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นและก็เป็นการทำบุญกุศลที่สูงยิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ จะนำเรียนถึงเรื่อง การออกหน่วย แพทย์พสวนะครับซึ่งเรามีการออกหน่วยแพทย์พสวเนี่ยเป็นประจำนะครับ เดือนละ2ครั้ง ในรอบที่ผ่านมานะครับมีการออกหน่วยแพทย์ เคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ1ครั้งเมื่อวันที่5เมษายนที่ บ้านยางกลางหมู่ที่1ตำบลยางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยเรามีการนำบริการตรวจรักษาพยาบาลไปถึงพื้นที่นะครับโดยนายแพทย์จากโรงพยาบาลจะไปให้ตรวจรักษานะครับจะมีบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาทางทันตกรรม นะครับแล้วก็บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก นะครับมีการส่งต่อผู้ป่วยนะครับหากมีอาการหนัก นะครับ มีการคัดกรองมะเร็งเต้านมในประชาชน การคัดกรองโรคเสี่ยงมะเร็ง ช่องปาก นะครับมีบริการทำหมันสัตว์บริการตัดผม นะครับออกเยี่ยมผู้สูงอายุฉะนั้น ขอเชิญชวนนะครับในเดือนเมษายนนะครับจะมีการออกหน่วย จังหวัดเคลื่อนที่ อีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสบดีที่27เมษายนครับณโรงเรียนอนุบาลพุทธเมตตาหมู่ที่7ตำบลเจียดอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐให้เข้าไปใช้บริการนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปครับพี่น้องครับอยากจะมาพูดถึงเรื่องสวัสดิการ ที่พี่น้องประชาชน จะได้รับนะครับวันนี้ผมนำของกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับมา แจ้งรายละเอียดนะครับเผื่อทุกท่านยังไม่ทราบนะครับโดยแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ1กลุ่มเด็กครับ เขาเรียกว่าเงินโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด นะครับเดือนละ600บาทนะครับเด็กแรกเกิดเนี่ยในความหมายก็คือเด็กที่มีอายุ ไม่เกิน6ปีมีสัญชาติไทย อยู่อาศัยกับผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย นะครับผู้ปกครองก็หมายความว่าบิดามารดาบุคคลอื่น ที่อาศัยอยู่ในโรงเรือน ที่มีรายได้น้อยและเป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยผู้ปกครองเนี่ยจะต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท นะครับถ้าท่านมี คุณสมบัติตามนี้ท่านสามารถลงทะเบียนได้ ตามอบท.นะครับก็คือตามองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลที่อยู่ในพื้นที่ นะครับโดยหลังจากที่ท่านลงทะเบียนแล้วเนี่ย นำทางเจ้าหน้าที่จะนำเข้าสู่ระบบนะครับก็จะได้รับเงินดังกล่าวเนี่ย ประมาณใช้เวลาประมาณ3เดือนถึง6เดือนนะครับ แล้วก็สามารถจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กนะครับถ้าท่านสามารถจะลงผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เนี่ย เงินก็จะสามารถที่จะได้เร็วกว่านะครับใช้เวลาประมาณ1 ถึง 2 เดือนครับอันนี้เป็นเงิน ที่ สวัสดิการนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเด็กแรกเกิด เรื่องที่2ครับเรื่องกลุ่มคนพิการ นะครับคนพิการที่ได้รับสวัสดิการเนี่ย จะมีอยู่7ประเภทนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการ ครับ1ก็คือทางการมองเห็น2ก็คือทางการได้ยินหรือการสื่อความหมาย3คือทางการเคลื่อนไหว ทางร่างกาย4ทางจิตใจหรือทางพฤติกรรม5ทางสติปัญญา6ทางการเรียนรู้7ออทิสติก นะครับ โดยสามารถยื่นคำขอเพื่อขอมีบัตรคนพิการได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีครับ หรืออีกทางหนึ่งท่านก็รวบรวมเอกสารเนี่ยส่งไปที่อบต.หรือทางเทศบาลใกล้บ้านนะครับ1ก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนของคนพิการ2สำเนาทะเบียนบ้าน3รูปถ่าย1นิ้วจำนวน2ใบนะครับ4เอกสารรับรองความพิการนะครับโดยเอกสารนี้ขอได้จากโรงพยาบาลทุกแห่งครับ ถ้ามีผู้ดูแลก็ต้องนำ บัตรประชาชนของผู้ดูแลคนพิการและก็สำเนาทะเบียนบ้านแนบมาด้วยนะครับ คนพิการและผู้ดูแลคนพิการเนี่ยให้ผู้นำชุมชนเป็นผู้เซ็นรับรองเข้ามานะครับ เมื่อมีบัตรคนพิการแล้วก็สามารถจะได้สวัสดิการดังนี้นะครับ1ก็คือเบี้ยความพิการเดือนละ800 2คนพิการหรือคน ผู้ดูแลคนพิการสามารถยื่นคำขอกู้เงินเพื่อประกอบอาชีพได้แบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับได้สูงสุดไม่เกิน 120,000 บาทผ่อนชำระ60 งวด ได้รับการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ได้คนละไม่เกิน 40,000 บาทนะครับโดยจะต้องมีการประชาคมของชุมชนมา การให้คำปรึกษาและความช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับการเข้าฝึกอาชีพโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย สามารถร้องขอผู้ช่วยเหลือคนพิการได้นะครับสิทธิทางการศึกษา โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อันนี้เป็น กลุ่มคนพิการนะครับกลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุหมายถึงบุคคลที่มีอายุ60ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทย สวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุมีดังนี้นะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือน อายุ 60 ถึง 69 ปีได้รับ600 บาทต่อเดือนอายุ 70 ถึง 79 ปีได้รับ700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ถึง 89 ปีได้รับ800 บาทต่อเดือนอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทครับ โดยยกเว้นผู้ที่มีสวัสดิการแบบบำนาญจะไม่ได้รับเงินเบี้ยสูงอายุ ประเภทนี้นะครับ แล้วก็ สวัสดิการต่อไปก็คือได้เงินอุดหนุนปรับสภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัยให้มั่นคงและปลอดภัย ในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน 40,000 บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมีฐานะยากจน รายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ไม่สามารถรับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมเนี่ยขอเงินปรับสภาพแวดล้อมได้ครับ 3 ครับเงินกู้ยืมประกอบอาชีพครับ รายบุคคลวงเงินไม่เกิน 30,000 บาทผ่อนชำระเป็นรายเดือนภายใน3ปีไม่มีดอกเบี้ยครับคุณสมบัติก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไป นะครับแต่ไม่เกิน 80 ปีมีความจำเป็นที่จะต้องขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพ มีผู้ค้ำประกันอายุไม่เกิน59ปี โดยเป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำ 9,000 บาทขึ้นไปนะครับ มีภูมิลำเนาและสถานที่ประกอบอาชีพเดียวกับผู้กู้ สามารถยื่นคำขอกู้ด้วยตนเองที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลนะครับ 4 เงินสงเคราะห์ค่าจัดการงานศพสำหรับผู้สูงอายุนะครับรายละ 3,000 บาท สามารถยื่นคำขอได้ไม่เกิน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้ออกใบมรณบัตร โดยยื่นได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลครับ คุณสมบัติคือผู้สูงอายุที่เสียชีวิตมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีแต่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐแต่ไม่ได้ลงทะเบียนให้ผู้นำชุมชนเป็นผู้รับรองครับ ทั้งนี้หนังสือรับรองและคำขอรับค่าจัดการงานศพตามประเพณีสามารถขอรับได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลและก็องค์กรของท้องถิ่นใกล้บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นสวัสดิการต่างๆที่ท่านสามารถจะขอรับได้จากทางรัฐนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test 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 มื้อนี้จะมาบอกข่าวเล่าแจ้ง ปฏิทินเลือกตั้งสสปี 2566
เริ่มจากมื้อลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขต และนอกราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึง 9 เมษายน
วันที่ 3 พฤษภาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อ ถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ 7 ถึง 13 และก็15 ถึง 21 พฤษภาคม วันแจ้งเหตุที่บ่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ 7 พฤษภาคม วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขตเลือกตั้ง และเป็นวันลงคะแนน ณ ที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ หรือคนทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ
และวันที่ทุกคนชาวไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสก็คือวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม
หากมีข้อสงสัยโทรสายด่วน 1444 หรือสำนักงานกกต.ใกล้บ้าน
เลือกคนที่แม่น เลือกพรรคที่มัก
#ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
จากบ้านจระแม เป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ